หก อาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยดูแลระบบประสาทและสมองของเรา วิตามิน บี สิบสอง ครับ เรานะครับไม่สามารถ ผลิตเองได้ครับผม หมายถึงว่าในร่างกายของเราไม่สามารถผลิตเจ้าวิตามิน บี สิบสอง ได้ครับ ดังนั้นครับ การกินอาหารครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่เราจะต้อง ทานเจ้าอาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง เพื่อส่งเสริมให้ร่างกายของเราแข็งแรง ถ้าร่างกายของเราครับขาดเจ้าวิตามิน บี สิบสอง ครับ อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า ซึมเศร้าครับ แล้วก็ชา มือแล้วก็ปลายเท้าของเราครับ ถ้ายิ่งส่งผลในระยะยาวครับ ก็จะส่งผลให้ระบบประสาทรวมถึงสมองของเรา ไม่ดีได้นะครับเพื่อนๆ หนึ่ง นมไขมันต่ำครับ ยิ่งเป็นนมไขมันต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีเลยครับเพื่อนๆ เพื่อช่วยลดอาการเสี่ยงขาดวิตามิน บี สิบสอง ได้ครับ และนอก ไปจากวิตามิน บี สิบสอง แล้วนมยังถือว่าเป็นแหล่งแคลเซียมครับ โปรตีน วิตามินดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราและรวมถึงกระดูกและฟันของเราด้วยครับเพื่อนๆ นมก็ เป็นส่วนที่เพิ่มวิตามิน บี สิบสอง ให้แก่ร่างกายของเรานะครับเพื่อนๆ สองครับ ไข่ครับที่ทำเมนูได้หลากหลายเลยครับเพื่อนๆ ราคาก็ไม่แพงและก็หาซื้อได้และมีประโยชน์ด้วยครับเพื่อนๆ ไข่ครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ครับ ไข่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี สอง อีกด้วยครับ เพราะว่ามีการวิจัยพบว่าในไข่แดงนะครับ มีวิตามิน บี สิบสอง อยู่มากกว่าไข่ขาวอีกครับเพื่อนๆ รวมถึงนะครับวิตามิน บี สิบสอง ครับในไข่แดงก็ยังดูดซึมได้ง่ายกว่าด้วยครับ ดังนั้นครับแนะนำให้กินไข่ทั้งฟองครับ ก็จะทำให้เราได้รับวิตามิน บี สิบสอง อย่างครบถ้วนเลยครับเพื่อนๆ ส่วนมากนะครับ ผมก็จะทำเป็นเมนูไข่ต้มครับ เพราะว่ามันทานง่ายมากๆ จิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ สามครับชีสครับสำหรับคนที่รักชีสได้วิตามิน บี สิบสอง นะครับเพื่อนๆครับผมโดยเฉพาะชีสสวิตหรือว่าเนยแข็งร้อยกรัมครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ครับใครที่อยากเติมวิตามิน บี สิบสอง ให้แก่ร่างกายของเราครับ ชีสสวิตครับก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีครับเพื่อนๆโดยจากการศึกษาพบว่าร่างกายของเราครับจะดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ในนมและผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆได้ดี มากๆเลยครับเพื่อนๆแต่ถ้าใครนะครับไม่สามารถทานชีสได้ก็ทานไข่และนมได้นะครับเพื่อนๆ สี่ครับเนื้อครับเพื่อนๆที่สามารถทำเมนูอาหารได้หลากหลายเลยครับ ในนะครับเนื้อครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ครับ ซึ่งหากอยากรักษาวิตามิน บี สิบสอง ในเนื้อครับผมแนะนำครับให้เรา ย่างครับแทนการทอดครับ อีกทางครับในเนื้อครับยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี อื่นๆอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี หก ครับ รวมถึงครับในเนื้อครับยังเป็นแหล่งของซีลีเนียมครับและซิงค์อีกด้วยนะครับเพื่อนๆที่ได้ทั้งวิตามิน บี สอง และสารอาหารต่างๆอีกนะครับเพื่อนๆ ห้า ปลาทูน่าครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับเพื่อนๆทูน่าครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ครับโดยเฉพาะในบริเวณกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังของปลาทูน่าครับหรือเรียกว่ากล้ามเนื้อดำครับจะมีวิตามิน บี สิบสอง อยู่มากครับนอกจากนั้นครับปลาทูน่ายังถือเป็นแหล่ง ของ ลีนโปรตีนครับฟอสฟอรัสซีลีเนียมครับรวมถึงวิตามิน เอ และก็วิตามิน บี สาม ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองหาเจ้าปลาทูน่ามาทานกันดูนะครับ อันดับที่หกครับสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆก็คือหอยกาบครับ ก็เป็นอีก เมนูครับที่เพิ่มวิตามิน บี สิบสอง ได้ครับเพื่อนๆหอยกาบครับอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ที่อยู่เยอะมากๆนะครับซึ่งนอกจากนี้ครับวิตามิน บี สิบสอง นะครับเจ้าหอยกาบครับยังเป็นแหล่งของลีนโปรตีนครับสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ธาตุเหล็กอีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็ลองหาเจ้าหอยกาบมาทานกันดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ครับก็คืออาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง